สรรหาไม่รู้ nai phon สวัสดีครับ บุกตรวจเส้นทางลับชายแดนไทยเมียนมา อำเภอท่าแซะใช้เป็นเส้นทางขนแรงงานอาวุธ ยาเสพติด เจอโรฮิงญาจ่อเข้า 400 คน โอ้โห ตั้ง 400 คนนะครับ เยอะมากนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดในคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์ให้nai phonด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ที่ชุมพรนะครับ ทหารฝ่ายความมั่นคง ผู้ตรวจการแผ่นดิน บุกตรวจสอบทางลับชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พบใช้เป็นเส้นทางค้ามนุษย์ ขนแรงงานเถื่อน อาวุธยาเสพติด เจอแคมป์โรฮิงญากว่า 400 คน จะขนข้ามแดน ยึดป่าสงวนขายชาวบ้าน มีผู้นำท้องถิ่นรู้เห็น เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ภายหลังจาก พลตรีอนุสรณ์โออุไร รองแม่ทัพภาคที่ 4 และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 หรือกอรมนภาค 4 มอบหมายให้พันเอกดุสิตเกษรแก้ว หัวหน้าคณะทำงานแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐทำลายทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 ร่วมบูรณาการกำลังกับร้อยตำรวจตรีพงศกรมีพันธ์ ผู้อำนวยการส่วนสอบสวน 4 สำนักสอบสวน 4 สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ปฏิบัติการลับพิสูจน์ทราบการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ในพื้นที่ตำบลรับรอ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร หลังมีชาวบ้านร้องเรียน ไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินว่า มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่ารับรอ เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปพิสูจน์ทราบในทางลับ เพื่อเก็บข้อมูลในพื้นที่ดังกล่าว โดยพบว่ามีถนนที่ถูกไถปรับพื้นที่ เป็นถนนดินแดงไปตามแนวภูเขา กระทั่งไปพบมีเพิงพักมุงหลังคาในลักษณะแคมป์ และเมื่อเข้าไปภายในพบคนอาศัยอยู่จำนวนมาก มีกองกำลังติดอาวุธของประเทศเพื่อนบ้าน ดูแลคุ้มกันคนที่อยู่ในแคมป์ดังกล่าว เมื่อสอบถามก็ทราบว่าเป็นชาวโรฮิงญาที่ถูกนำมาพักไว้ในแคมป์เพื่อรอลักลอบนำเข้าไปในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ จากนั้นจะถูกส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 และบางส่วนก็ถูกส่งไปอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล โดยจากการประเมินคาดว่าทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิง อาศัยอยู่ในแคมป์ไม่ต่ำกว่า 300 ถึง 400 คน ซึ่งจุดนี้ห่างจากชายแดนประมาณ 4-5 กิโลเมตรขณะที่พื้นที่ใกล้เคียง มีการร้องเรียนเรื่องบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ ก็พบว่ามีคนไทยร่วมกับชนกลุ่มน้อยชาวกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมานำเครื่องจักรหนักไถป่าเปิดถนนจากเขตประเทศไทยลัดเลาะภูเขา และสวนปาล์มน้ำมันเข้าไปยังฝั่งประเทศเมียนมา และบางจุดก็มีการปรับพื้นที่ก่อนที่จะมีการขายให้คนไทย ที่มีความสนใจในราคา100ไร่จำนวน 40,000 บาท ขายถูกมากครับ ทั้งนี้แหล่งข่าวคณะทำงานชุดนี้เปิดเผยว่า จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียนก็พบว่าบางพื้นที่ในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร มีการกระทำผิดกฎหมายหลายอย่าง เช่นการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง การค้ายาเสพติด การค้าอาวุธสงครามและบริเวณจุดผ่านแดนมีการนำเครื่องจักรเข้าไปไถปรับพื้นที่ซึ่งบางส่วนอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่ารับรอสลุย อ่านว่าสลุยหรือเปล่าครับ ถ้าผมอ่านผิดติงผมด้วยนะครับและรุกล้ำเข้าไปในเขตประเทศเมียนมาเพื่อขายที่ดินโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆซึ่งผู้ที่ดำเนินการ เป็นกลุ่มนายหน้าที่นำที่ดินมาขายให้คนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะชาวจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี ส่วนช่องทางที่มีการข้ามแดนเป็นจุดที่ทางการไทยไม่ได้เปิดเป็นจุดผ่อนปรนหรือจุดผ่านแดนที่ถูกกฎหมาย แต่เป็นช่องทางธรรมชาติ แต่ก็มีการนำเครื่องจักรหนักเข้าไปไถปรับดัดแปลงภูมิประเทศจนเปลี่ยนแปลง รถหลายชนิดใช้เส้นทางได้เพื่อให้เข้าไปถึงที่ดินที่มีการจัดสรรขาย เนื้อที่ 400 ไร่ราคา 10,000 บาททั้งนี้คณะทำงานได้ส่งสายข่าวเข้าไปฝังตัวในพื้นที่ปรากฏว่า ได้ข้อมูลว่ามีผู้นำท้องถิ่นบางคนมีส่วนรู้เห็นเอื้อประโยชน์ให้มีการไถป่าทำถนน รวมทั้งร่วมกับขบวนการค้ามนุษย์ในการนำชาวโรฮิงญาจากแคมป์ที่พักซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดน เข้ามายังฝั่งประเทศไทย ก่อนนำพาผ่านพื้นที่ตำบลรับรออำเภอท่าแซะ โดยจะคิดค่าผ่านทางหัวละ500 บาท และยังพบการกระทำความผิดอีกหลายอย่างโดยเฉพาะแคมป์ที่พักชาวโรฮิงญาที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านในฝั่งไทยประมาณ 4-5 กิโลเมตรก็มีอยู่จริง และพบชาวโรฮิงญา 300-400 คนแต่ขณะนี้เหลืออยู่ประมาณ 200-300 คน ส่วนใหญ่ต้องการเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย และบางส่วนไปกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล ทั้งนี้กรณีดังกล่าวมีการขนคนข้ามชายแดนและลักลอบลำเลียงนำเข้ามาในประเทศไทย ผ่านช่องทางธรรมชาติผิดกฎหมาย มีการได้รับผลประโยชน์ ก็ถือว่าเข้าข่ายค้ามนุษย์ ทำกันเป็นขบวนการ ซึ่งเชื่อได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับท้องถิ่นเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกับขบวนการนี้เพราะ พบหลักฐานมีสายข่าวแจ้งว่าชาวโรฮิงญาแต่ละคนต้องจ่ายค่าเดินทางเบื้องต้นคนละ 40,000 บาท เมื่อจ่ายครบแล้ว ก็จะถูกนำตัวออกจากแคมป์ที่พัก ผ่านประเทศไทยไปส่งตามจุดหมาย โอ้โหคนละ 40,000 บาทนะครับ ขณะที่เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่คณะทำงานชุดนี้ได้เข้าไปพิสูจน์ทราบอีกครั้ง ก็ไปพบกับกองกำลังติดอาวุธจำนวนหนึ่ง ซึ่งบางคนเป็นชาวกะเหรี่ยง และสายข่าวยืนยันว่าหนึ่งในนั้นคือนายโชนายเป็นคนคอยดูแลบ้านที่พักของกองกำลัง ซึ่งเป็นที่รวบรวมเสบียง ก่อนส่งไปยังแคมป์ที่พักชาวโรฮิงญาและเมื่อคณะทำงานต้องการเข้าไปพิสูจน์ทราบแคมป์ที่พักชาวโรฮิงญาอีกครั้งก็ถูกกองกำลังชุดนี้สกัดไว้ซึ่งชายคนหนึ่งได้ห้ามเจ้าหน้าที่บันทึกภาพ พร้อมกับอ้างว่าอดีตเคยเป็นทหารไทยแต่ปัจจุบัน ไปทำงานให้ทหารกองกำลังกะเหรี่ยงอีกทั้งเรื่องแคมป์ที่พักชาวโรฮิงญา ก็ได้รายงานให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กับกองพลทหารราบที่ 5 รับทราบแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่ากองกำลังดังกล่าวติดอาวุธ อีกทั้งยังมีความชำนาญพื้นที่ ที่มีภูมิประเทศภูเขาสลับซับซ้อน คณะทำงานจึงต้องล่าถอย ซึ่งพลตรีอนุสรณ์โออุไร รองแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้ตรวจสอบเรื่องนี้ไปยังหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กับกองพลทหารราบที่ 5 ปรากฏว่าเป็นการแอบอ้างของกองกำลังกลุ่มนี้ ไม่เป็นความจริง และไม่ใช่ทหารไทยไม่ใช่สายข่าวหรือหน่วยข่าวที่ทำงานให้หน่วยความมั่นคงของไทยอยู่กันเป็น 300-400 คนนะครับแล้วมีกองกำลัง ติดอาวุธ คอยดูแลความปลอดภัย นะครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมแนะนำสรรหาไม่ดูnai phon คอมเมนต์มาพูดคุยกับnai phonด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ